สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์พี่หลุยหลักสูตร SML 3 รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยนำแนวคิดและสาระความรู้ของนักศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอมส SML 3 มาเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับรู้ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ร่วมกันครับ ประเด็นสนทนาในวันนี้กิจกรรมสานสัมพันธ์ สวปอมส SML ภาพรวมของกิจกรรมในหลักสูตร SML เป็นอย่างไรบ้าง กิจกรรมคืนสู่เหย้า SML ทำไมถึงพลาดไม่ได้ จะจัดเมื่อไหร่จัดที่ไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนทุกท่านจะได้รับรู้ร่วมกันครับ วันนี้รายการคิดเพื่อชาติได้รับเกียรติจากรองผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ พลโทมนัส แถบทองหรือพี่นัทและคุณเกศี จันทราประภาวัฒน์หรือพี่แหม่ม ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามควอลิตี้แลนด์จำกัด หัวหน้าคณะทำงานจัดงานคืนสู่เหย้า SML ขอต้อนรับท่านสู่รายการคิดเพื่อชาติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นัทครับก่อนอื่นขอทราบถึงเป้าหมายของ การจัดหลักสูตร SML เนี่ยนะครับว่าเราคาดหวังอะไรจากหลักสูตรนี้ บ้างครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับพี่หลุยครับ ท่านผู้อำนวยการหลักสูตรพลเอกสิทธิพลนิ่มนวลก็ได้เคยมาออกรายการนี้แล้ว ท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าได้ติดตามก็คงจะทราบมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ขอทบทวนว่าหลักสูตรนี้โดยนัยยะ ที่ตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการให้ศิษย์เก่าของวปอ.แล้วก็ผู้ที่สนใจโดยทั่วไปทั้งภาคข้าราชการภาคพลเรือนและเอกชนนั้นได้มีโอกาสเข้ามารับการอบรมนะเพื่อเข้ามารับ ความรู้ในมิติของด้านความมั่นคงเป็นหลักนะครับนะเพราะเราเข้าใจว่าเมื่อสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนไปในมิติของความมั่นคงก็คงจะแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ด้วยถ้าบุคลากรผู้บริหารระดับสูงได้มีโอกาสเข้ามารับรู้ในมิติของความมั่นคงในปัจจุบันและก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนั้นมันก็จะเกิดให้ทุกฝ่ายทุกส่วน ได้มีความเข้าใจในมิติมั่นคงดังกล่าว แล้วก็พี่หลุยส์ครับนอกจากในมิติของความมั่นคงหลักสูตรเนี่ยก็เติมเต็มด้วย ให้นักศึกษาได้ทราบถึงสภาวะการองค์ความรู้ในปัจจุบันทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อ จะให้ผู้บริหารดังกล่าวเหล่านั้นได้มีการพัฒนาตนเอง ไปพัฒนาองค์กรและก็พัฒนา ในส่วนของตัวเองต่อไปครับ
ครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ
มาเข้าอบรมในหลักสูตรนี้แล้วได้รับอะไรบ้างครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะสิ่งแรกที่ได้รับนะคะว่าระยะเวลาของหลักสูตรเนี่ยประมาณเกือบ7เดือนทำให้ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆเยอะมากนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะจบหลักสูตรแล้วแต่สิ่งที่ได้มาคือ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นอันนี้คือสิ่งแรกที่ได้นะคะสิ่งที่2คือเรื่องของวิชาการที่อาจารย์มานะได้เรียนให้ทราบค่ะวิชาการที่ทางหลักสูตรให้เนี่ยค่ะ นักศึกษาทุกท่านได้รับมาแล้วสามารถนำไปใช้กับชีวิตจริงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ความรู้ทางด้านธุรกิจแม้แต่เรื่องของความมั่นคงทางด้านทหารหรือแม้กระทั่งเรื่องของไอทีต่างๆได้รับความรู้มากมายเลยนะคะสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเรามองว่า มันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในถ้าเราไม่มาเรียนหลักสูตรเนี่ยจะไม่ได้รับสิ่งนี้เลยค่ะ สองสิ่งที่อาจารย์ให้มาทั้งหมดที่อาจารย์พูดมาเนี่ยค่ะทำให้นักศึกษารู้สึกว่าเราประทับใจ
ครับ
แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่จะไปเรียนหลักสูตรอื่นเนี่ยกลับมาดูหลักสูตร SML เป็น priority แรกเลย
ก็คือในภาพรวมที่นักศึกษาเข้ามาใน
ค่ะ
รั้วของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
ค่ะ
เราก็ทราบว่าในระดับผู้บริหารระดับสูงของประเทศนั้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะรู้จักสถาบันแห่งนี้
ค่ะ
นะเพราะว่าเป็นสถาบันที่เก่าแก่แล้วก็ผลิตนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
เรียกย่อๆว่าปอนั้นมาทุกปีแล้วก็อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ในส่วนของนักศึกษาสวปอมส SML นะซึ่งดำเนินการโดยสมาคมวปอนั้น
ค่ะ
สิ่งแรกที่เรา สร้างก็คือ สร้างความภาคภูมิใจพี่แหม่ม
ค่ะ
นักศึกษาวปอเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในวปอ
ค่ะ ค่ะ
ในทำนองเดียวกัน เราก็กำลังสร้างนักศึกษาสวปอมส SML เมื่อเข้ามาแล้วเขาเกิดความ ภาคภูมิใจ แล้วก็ จะได้นำสิ่งต่างๆที่ได้รับการอบรมนั้นไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยกับอาจารย์ค่ะ สร้างแรกคือเรื่องของความภาคภูมิใจ ตอนแรกที่จะเข้ามายังไม่รู้สึกตรงนี้ แต่พอเข้ามาเป็นนักศึกษาที่นี่แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
สัมผัสกับตัวเองได้ว่ามันเป็นความภูมิใจจริงๆ ที่ได้เข้าเป็นนักศึกษาของสวปอมส SML ถึงจะเป็นรุ่นที่3 แต่ว่าภูมิใจที่ได้อยู่ในสถาบันนี้จริงๆค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับนอกจากในเรื่องของการเรียนการสอนถกแถลงแบ่งกลุ่มวิชาการหมู่ลูกเสือแล้วยังเข้มข้นด้วยกิจกรรมต่างๆอีกหลากหลายอยากให้พี่นัทช่วยเล่าให้ฟังด้วยครับ
ทีนี้ในกระบวนการอบรมเนี่ย เรามองว่าถ้ามารับการอบรม มาเช้าแล้วก็กลับ ก็ดูเหมือนว่า นักศึกษาระดับผู้บริหารนั้นจะ ได้สิ่งต่างๆนั้นไม่เต็มที่ เราก็มีกระบวนการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยกันครับพี่หลุยที่จะทำให้นักศึกษาซึ่งประกอบด้วย3ภาคส่วนทั้งภาคทหารนะครับ ระดับ นายทหารระดับสูงข้าราชการพลเรือนระดับผู้บริหารระดับสูงและก็ภาคเอกชนซึ่งส่วนใหญ่เป็นเจ้าของกิจการหรือกรรมการบริหารของแต่ละบริษัทได้มีความเข้าใจกัน การสร้างความภาคภูมิใจนั้น 1 นักศึกษาเข้ามาในหลายมิติอายุหลากหลายต้องมีความเข้าใจกัน จะเข้าใจกัน อยู่เฉยๆมันคงจะไม่สนิทกันหรือไม่เข้าใจอารมณ์ซึ่งกันและกันเราก็จะมีกิจกรรมอันหลากหลายด้วยมิติของงานวิชาการนะมิติของการอบรมในมิติของการเดินทางศึกษาดูงานร่วมกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นพลังนะให้นักศึกษาได้นำไป ประยุกต์ใช้แล้วก็ได้มีความสิ่งสุดท้ายคือนักศึกษาเข้าใจกันนะเมื่อทุกคนเข้าใจนักศึกษาเข้าใจกันผมมองว่านั่นแหละนั่นคือความมั่นคง ของชาติระดับหนึ่งครับ
ครับอย่างในส่วนของกิจกรรมดูงานภาคทหารเนี่ยมีการลงพื้นที่ภูมิภาคต่างๆตรงนี้เรามีการ มีหลักการในการพิจารณาว่าเราจะไปที่ไหนไปเพื่อเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างครับ
สำหรับการดูงาน ของนักศึกษา ในรั้วสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับ ทุกหลักสูตรเลยในรั้วนี้นอกจากเรียนหรืออบรมในห้องเรียนแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการศึกษาดูงาน ประมาณ 30-40% นะครับในชั่วโมงเรียนนั้นส่วนใหญ่จะให้นักศึกษาได้ไปดูงาน ในมิติของแต่ละหลักสูตร ตั้งแต่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะวิทยาลัยเสนาธิการทหารสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง ในส่วนของนักศึกษา สวปอมส SML ก็เช่นเดียวกันเราให้ความสำคัญกับกิจกรรมการดูงานเพราะว่าการดูงานนั้นเราไปเห็นข้อเท็จจริงว่าสิ่งต่างๆที่นักศึกษาได้เห็นนั้นมันเป็นความจริง ในกรอบของการเรียนของหลักสูตรก็กำหนดให้ดูงานทั้งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ต่างจังหวัด 3 ครั้ง ในกรุงเทพมหานคร 2 ครั้งนะครับ เราก็วิเคราะห์ว่านักศึกษาส่วนใหญ่ไปดูมาเยอะแล้ว แต่ในส่วนของเหล่าทัพนั้นในภาคเอกชนไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสได้เห็น สิ่งแรกที่เราพาไปดูคือจะไปดูที่กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ และหน่วยความมั่นคงอื่นๆนะครับแต่จะยืนพื้นที่หน่วยของเหล่าทัพเพื่อให้นักศึกษาซึ่งส่วนใหญ่เป็นเอกชนประมาณ 107 คนเนี่ยได้ไปเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมและก็ภารกิจของภาคทหารนะครับ
ครับและในส่วนตรงนี้ เกี่ยวกับในส่วนของกองทัพนะครับเรามีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของกองทัพในเรื่องของการดูงานนะครับ การดูงานในส่วนในภาพรวมของทหารเนี่ย ยกตัวอย่างการไปดูงานที่จังหวัดลพบุรีนะครับ การดูงานแต่ละหลักสูตรนั้นถ้าไปแต่ละครั้งนั้น การนำเสนอหรือการแสดงการสาธิตของภาคทหารนั้นจะใช้งบประมาณสูงและใช้เวลากองทัพก็จะบริหารจัดการด้วยการให้นักศึกษาทุกหลักสูตรนั้นในรอบ1ปีนั้นไปดูครั้งเดียวก็คือที่ลพบุรีและก็สระบุรี ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของการดูงานของนักศึกษาหลักสูตรสวปมส SML นะครับซึ่งเราก็ดำเนินการมาตั้งแต่รุ่น 1 รุ่นที่ 2 แล้วก็รุ่นที่ 3 ก็ไปชมมาที่ลพบุรีและก็สระบุรี ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับนักศึกษามากพอสมควรนะครับทั้ง การดูงานในส่วนนี้ครับ
ครับพี่แหม่มล่ะครับได้เข้าร่วมในกิจกรรมแล้วเป็นยังไงบ้างครับตื่นตาตื่นใจดีไหมครับ
ค่ะ ตื่นตาตื่นใจค่ะ คือ มีโอกาสก็คือจะเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งที่ตัวเองว่างแล้วก็ได้รับโอกาสนั้นนะคะ เพราะว่ากิจกรรมทุกอย่างหรือว่าการออกไปดูงานนอกสถานที่เนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ไม่ง่ายนักสำหรับเอกชนที่จะเข้าไปที่อาจารย์เรียนแต่แรกว่าไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือนะคะ ซึ่งเราได้เข้าไปดูเนี่ยค่ะเราเห็นกิจกรรมหลายๆอย่างแล้วก็ภาระพันธกิจต่างๆของทั้ง3เหล่าทัพอะค่ะทำให้รู้สึกว่า ทหารมีหน้าที่มากกว่าที่เราคิดเยอะนะคะ นอกจากที่จะเรื่องของความมั่นคงแล้วมันมีอีกหลายเรื่องหลายมิติที่ทหารเข้าไป ให้การบริการกับประชาชนอย่างทั่วถึงโดยที่ประชาชนบางส่วนยังไม่ทราบค่ะค่ะ
โดยเฉพาะในรุ่นนี้ไปดูกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพก็ได้รับเกียรติจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะให้เกียรติมาต้อนรับนักศึกษาด้วยตัวท่านเองทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกส่วนเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาระดับสูง ที่หลักสูตรได้ไปดูงานที่ผ่านมาด้วยครับ
ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังในหลักสูตรเองยังได้มีการจัดในเรื่องของการศึกษาดูงานต่างประเทศนะครับตรงนี้เราคาดหวังอะไรกับการศึกษาดูงานดังกล่าวครับ
ผมย้อนกลับมาถึงการสร้างความภาคภูมิใจนะครับ จะมีความภาคภูมิใจด้วยนักศึกษาต้องมี การรู้จักกันมักคุ้นกันอย่างสนิทสนม การดูงานนั้นเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เสริมสร้างความผูกพันความรักความสามัคคีให้กับนักศึกษาทั้งการดูงานในกรุงเทพมหานครแล้วก็การดูงานในต่างจังหวัดทั้งที่ลพบุรีสระบุรีแล้วก็ภาคใต้แล้วก็จะไปดูที่ภาคตะวันออกต่อไปครับ นั่นหมายความว่านักศึกษาได้ไปอยู่ร่วมกัน ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันอยู่ในรถด้วยกันมีการพูดคุยตลอดทางเมื่ออยู่ในรถนะครับ นอกจากในประเทศแล้ว เราก็สนับสนุนให้นักศึกษาได้ไปดูกิจการในต่างประเทศ นั่นหมายความว่านักศึกษาจะต้องละครอบครัวละกิจการงานทุกอย่างไปอยู่ร่วมกันอันนี้สิ่งที่ได้คือจะผูกพันกันแน่นอนนะครับประมาณ 5-7 วันนอกจากนั้นแล้วก็จะได้ในมิติเชิงเปรียบเทียบ ในเรื่องของโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและสังคมนักศึกษาก็จะมีโอกาส ได้ไปเห็น ในมิติด้านต่างๆจึงอยู่การไปเที่ยวก็ได้เห็นเหมือนกันแต่ในมิติของการไปร่วมกันไปดูร่วมกันนั้นมันจะมีการแชร์องค์ความรู้ในบางช่วงบางจังหวะด้วยกันการรับฟังการบรรยายสรุปนั้นแน่นอนประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงแต่สิ่งต่างๆที่นักศึกษาได้รับที่ผมประสบมานั้นหลังจากได้รับแล้วเมื่อมาอยู่รวมกันบนรถหรือรวมกลุ่มกันแล้วแต่นักศึกษาจะมีการเล่าประสบการณ์ในแง่มุมหรือได้วิเคราะห์อะไรต่างๆนั่นแหละเป็นความรู้ที่นักศึกษาจะได้รับไม่เหมือนกับไป เดินทางดูงานด้วยตัวเองครับ
ค่ะ
ครับนอกจากนี้ในหลักสูตรก็ยังมีกิจกรรมจิตอาสากิจกรรมเพื่อสังคมนะครับพี่แหม่มครับมีอะไรบ้างครับที่ทางหลักสูตรได้มีการดำเนินการครับ
ค่ะ ค่ะที่อาจารย์มาท่านได้พูดถึงเรื่องของที่เราไปกิจกรรมนอกสถานที่นะคะ ไม่ว่าเป็นกองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือเราไม่ได้ไปดูงานอย่างเดียวเราไปแล้วเราได้ไปจัดกิจกรรม CSR ด้วยแต่ละที่ซึ่งตรงนี้นะคะพี่ๆทุกท่านเนี่ยค่ะร่วมแรงร่วมใจกันที่จะทำกิจกรรม CSR อย่างที่กองทัพเรือเนี่ยค่ะมีการบริจาคเงินเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ของกองทัพไทยนะคะอาจารย์ที่
กองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย
ก็ผ่านสมาคมแม่บ้านของกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ใช่ไหมคะ ที่เราไปกันตรงนั้นนะคะพี่ๆก็ได้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไปเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรม CSR ด้วยได้ไปดูสถานที่ได้ไปดูงานนอกสถานที่พร้อมทั้ง CSR ไปพร้อมๆกันนะคะ
ทีนี้หลักสูตรก็ต้องขอบคุณนักศึกษานะครับในการ ที่ร่วมบริจาคเป็นช่องทางหนึ่งนะครับบางท่านอยากจะบริจาคเพื่อสังคมแต่ยังไม่มีช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เปิดช่องทางให้ อย่างของกองทัพเรือรู้สึกได้มาตั้ง700,000ฮะ
700,000 กว่าใช่ค่ะ
ที่จะไป ซื้ออุปกรณ์เตียงหรืออุปกรณ์ ทางการแพทย์ให้กับ
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยก็ ทางสมาคมก็จะไปมอบให้กับอุปกรณ์ทางการศึกษาให้กับเด็กต่างจังหวัดที่ด้อยโอกาสนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วมีกิจกรรมที่เราไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะพี่หลุยเราไปมอบเงินให้กับครอบครัวทหารใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนั้นที่นั่น
อ๋อทหารที่ผ่าน ไปปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ทุพพลภาพกลับมานะครับทางนักศึกษาก็เห็นความสำคัญตรงนั้นก็ไปให้กำลังใจ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตรงนั้นก็ได้เงินอีกจำนวนหนึ่งพอสมควรแล้วก็ไปมอบให้ในวันนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากเงินแล้วผมดูแล้วผู้ที่มาในวันนั้นน้ำตาซึมนะเขามีความรู้สึกว่าเขาได้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ากำลังใจนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการไปช่วยเหลือสังคมต่างๆนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายค่ะพี่หลุยนอกจากกิจกรรม CSR ตรงนี้เราก็จะมีของเรื่องของกิจกรรมทางทะเลด้วยนะคะการปล่อยเต่าลงสู่ทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับ
เพื่อเนี่ยค่ะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยส่วนหนึ่งค่ะพี่หลุย
ครับโดยภาพรวมนะครับก็จะเห็นได้ว่าหลักสูตร SML เองเนี่ยใช้ Activity Base ในการขับเคลื่อนการบริหารงานของหลักสูตรนะครับกิจกรรมสานสัมพันธ์สร้างครอบครัว SML เนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์มนัสครับ
โอ้โหตรงนี้ก็เราพยายามสร้างประเพณีให้กับ SML นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นความคาดหวังของนักศึกษาที่เข้ามานะ เข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากจะมี activity การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ลำดับแรกเลยเราแบ่งเป็นหมู่ แน่นอนคนเข้ามา176 คนในรุ่นที่3นั้น ที่จะมาสนิทกันมันคงเป็นได้ยาก เราก็ได้แนวความคิดมาจากนักศึกษาของวปอ.เขาแบ่งเป็นหมู่ลูกเสือ10 หมู่เช่นเดียวกันของ SML แล้วก็สร้างต้นแบบด้วยการแบ่งเป็นหมู่ลูกเสือหมู่ละ18 คนเพื่อให้สนิทกันใน18 คนใน18 คนก็ประกอบไปด้วยความหลากหลายทั้งทหารพลเรือนและก็เอกชน คละเคล้าด้วยอายุการศึกษาคือให้อยู่ในหมู่เดียวกันแล้วก็สามารถที่จะเกื้อกูลมีหัวหน้าหมู่มีเลขาหมู่ที่จะดำเนินการในหมู่เมื่อหมู่เราเชื่อว่าเมื่อหมู่เข้มแข็งนั้นก็จะนำไปสู่ความเป็นรุ่นที่เข้มแข็งแล้วก็จะขยายเครือข่ายจากหมู่ไปสู่เป็นรุ่น การขยายจากหมู่ไปสู่เป็นรุ่นทั้งหมดนั้นก็จะมีกิจกรรมชนหมู่เพื่อสร้างความคุ้นเคยกัน นะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีกิจกรรม งานสังสรรค์หลังจากจบการศึกษาเพื่อผ่อนคลายก็จะสร้างความผูกพันได้อีกระดับหนึ่ง นั่นหมายความว่าในกรอบ7 เดือนนั้นนักศึกษาเข้ามาใน การอบรม176 คนจะมีความสนิท แน่นแฟ้นกันมากน้อยแค่ไหนกิจกรรมหมู่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้นักศึกษาได้มีความรู้จักมักคุ้นกันครับพี่หลุยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้ว จากในรุ่นคือมีแต่ละหมู่นะครับคราวนี้ในแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะมีการสานสัมพันธ์ต่อกันอย่างไรบ้างระหว่าง SML 1 SML 2 SML 3 ครับ
พอเราแบ่งเป็นระบบหมู่ลูกเสือซึ่งได้แนวความคิดมาจาก ของ นักศึกษาวปอ มันก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่น ที่จะให้รุ่น 1 SML รุ่น 1 SML รุ่น 2 SML รุ่น 3 มาคุ้นเคยรู้จักกันนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ใช้ช่องทางของหมู่นะเป็นต้นว่าหมู่สิงโต นะ SML 1 ก็จะมาทำความคุ้นเคยกับ SML 2 หมู่สิงโต SML 3 หมู่สิงโต ก็จะทำให้ความเชื่อมโยง ระหว่างรุ่นคล้ายๆกับเป็นสัญลักษณ์ จึงอยู่นักศึกษารุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 คงจะไม่รู้จักกันหมดนะครับ แต่การรู้จักกันในหมู่เดียวกัน มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่ามีความสนิท มีความคุ้นเคยกัน มีความเป็นพี่เป็นน้องกัน อันนี้ก็จะต่อเนื่อง ไปอย่างยาวนาน มีรุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 ก็จะไปโดยลำดับนะครับ ความผูกพันตรงนี้
ครับ
ค่ะ
พี่แหม่มเป็นไงบ้างครับในส่วนที่กิจกรรมชนหมู่ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีบรรยากาศในเรื่องของการรู้จักมักคุ้นกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยากให้พี่แหม่มได้ช่วยเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศในรุ่นครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตเสริมอาจารย์นะคะที่อาจารย์พูดว่าเริ่มจากหมู่แรกหมู่หนึ่งอะนะคะ มันไม่สามารถเป็นครอบครัวได้เป็นครอบครัวขนาดเล็ก ทำไมถึงเป็นกิจการสานสัมพันธ์ของครอบครัว SL คือเริ่มจากครอบครัว1สิงโตเป็นสิงโต2สิงโต3 1 2 3แล้วก็เกิดความสัมพันธ์ที่แนบแน่นทุกวันนี้ค่ะเราก็ยังคุยกันในหมู่ไลน์ของสิงโต1 2และ3อยู่และความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่นี้เรามองว่าเวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยมันสามารถสานสัมพันธ์ได้ยืนยาว
ครับ
และแม้กระทั่งเวลา7เดือนที่อาจารย์พูดถึงอะค่ะ ตอนนี้เราแทบจะสลายหมู่แล้วเพราะว่าทุกหมู่เนี่ยเราจะเป็นครอบครัว SML 3ด้วยกันแล้วค่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็อยากให้พี่แหม่มช่วยเล่าให้ฟังถึงกิจกรรมคืนสู่เหย้า SML นะครับทำไมถึงพลาดไม่ได้และจะจัดเมื่อไหร่จะจัดที่ไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
พี่แหม่มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ย้อนกลับไปที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของกิจกรรมสานสัมพันธ์กิจกรรมครอบครัวนะคะว่านี่คือมันเป็นคำว่าครอบครัวมันต้องมีคำว่าคืนสู่เหย้านะคะคืนสู่เหย้าคือกลับมาสู่บ้านเกิดของเรา เพราะฉะนั้นในนี้ค่ะเราจะมีเรื่องของสปอมส S สวปอมส ทุกรุ่นและก็ SML 1
ของมศผู้บริหารระดับสูง
ผู้บริหารระดับสูงใช่ค่ะ1ถึง10ที่อาจารย์เรียนให้ทราบนะคะแล้วก็
รุ่น 1 ถึงรุ่น 10 ครับ
SML 1 2และ3ทุกรุ่นเนี่ยค่ะจะเป็นการจัดงานคืนสู่เหย้า เพื่อให้ทุกคนกลับมาสู่บ้านของวปอเราที่เป็นแหล่งเรียนรู้ตั้งแต่แรกตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น10ที่อาจารย์เรียนให้ทราบและ SML 1 2และ3รุ่นปัจจุบัน คำว่าครอบครัวนี่สำคัญมากเพราะว่านั่นคือการมีความสุขการอยู่ร่วมกันนะคะทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีการสานสัมพันธ์ต่อเนื่องกันนอกจากรุ่น3แล้วเราจะรู้จักรุ่น2รุ่น1และทุกรุ่นเพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้มีความสำคัญมากเพราะมันคือการรวมพลังของทุกคนเราจะใช้ชื่อธีมว่า All for One
ครับ
นั่นคือการรวมหัวใจของทุกๆรุ่นเข้ามาเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวก็คือ All for One ค่ะ
ที่เราจะจัดนี่เราจะเริ่มจัด
มันก็จะตอบ
เมื่อไหร่ครับ
สำหรับปีนี้เรากำหนดไว้ในวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม
ครับ
ก็เร็วๆนี้นะครับพี่ลุยครับ
ครับ
ค่ะ
จัดที่ไหนครับ
ที่ห้องประชุมของอาคารอเนกประสงค์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศก็อยู่ในรั้ววปอนะครับ
ครับ
อยู่บริเวณเดียวกัน
ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับพี่แหม่ม
ยิ่งใหญ่แน่นอนอยู่ในรั้ววปอเรากลับมาสู่ครอบครัววปอนะคะเพราะฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้ SML 3 เป็นเจ้าภาพหลักเพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องของความยิ่งใหญ่ความสนุกสนานการสร้างกิจกรรมสานสัมพันธ์และกิจกรรม เพื่อต่อเนื่องความสัมพันธ์ของระหว่างรุ่นต่อรุ่นค่ะพี่หลุยค่ะ
จริงๆจริงๆในยะของการจัดงาน คืนสู่เหย้าเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องความรื่นเริงอันนี้เป็นฉาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเท่านั้นแต่ลึกๆนะ
ค่ะ
มันหมายถึงว่าเรากำลังสร้างเครือข่ายเพื่อความมั่นคงเครือข่ายเพื่อความมั่นคงนั้นคำว่าเครือข่ายก็คือไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
มันจะมี ระหว่างรุ่นแล้วก็ทั้งหมดนะเพื่อมาเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ได้มีความรู้สึกว่าเรานั้นเป็นพวกเดียวกันนะครับมีอะไรก็จะเกื้อกูลสนับสนุนในสิ่งที่ดีงามนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้กับประเทศชาติและสังคมในโอกาสที่มีโอกาสต่อไป
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าเราเป็นศิษย์
ครับ
มีทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเราต้องการให้ทุกรุ่นเนี่ยค่ะมาเชื่อมโยงถึงกันและกันได้ แม้จะไม่ทั้งหมดแต่ก็คิดว่าน่าจะได้พอสมควรถูกไหมคะอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับคงมาไม่ครบแล้วทุกคนแหละครับเพราะว่าทุกคนก็มีภารกิจ
ค่ะ สัญลักษณ์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่นัทนะครับช่วยเชิญครอบครัว SML มาร่วมงานคืนสู่เหย้า SML ด้วยครับ
คืนสู่เหย้าในปีนี้ถือว่า น่าจะเป็นปีแรกที่ เราได้กำเนิดของหลักสูตรความมั่นคงระดับสูงตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 10 ของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็ต่อยอดด้วยหลักสูตรของสวปอมส SML รุ่นที่ 1 แล้วก็จนถึงรุ่นปัจจุบันรุ่นที่ 3 เราจัดงานนี้ขึ้นนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์น่าจะเป็นครั้งแรกที่จัดงาน ได้อย่างสมบูรณ์ในปีนี้ทั้งหลักสูตรมส.และก็หลักสูตร SML นะครับก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ปักหมุดไว้เลยนะครับในวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นี้นะครับ มาให้ได้นะครับทางรุ่น 3นะครับ SML 3 พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานพร้อมที่จะต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่งานดังกล่าวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่แหม่มช่วยเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
ค่ะ
<laughs> ในอนาคตที่จะมา
ค่ะ
SMLC แล้วก็
SL อย่างนั้นแบบเชิญสองเรื่องเลยนะคะเรื่องแรกขอ
<laughs> ครับ
Repeat ที่อาจารย์พูดที่หนึ่งเรื่องของงานคืนสู่เหย้านี้นะคะ อยากให้ที่มากันทุกท่านจริงๆ เพราะว่าที่อาจารย์เรียนแต่แรกก็เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน กลับมาสู่ครอบครัวใหญ่ของวปอนะคะ เรามาสร้างสานสัมพันธ์กันจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง และจากรุ่นน้องถึงรุ่นพี่นะคะ มาพบกันให้ได้นะคะ วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้พลาดไม่ได้ค่ะ ส่วนที่2ค่ะ เนื่องจาก SML 3 ก็น่าจะเรียนใกล้จบแล้วนะคะ ใช่ไหมพี่หลุยอีกสักเดือนกว่าๆเราก็รู้จักกันพอสมควรเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็อีกสักเดือนกว่าๆก็จะเป็นถึงการรับสมัคร SML รุ่น 4 นะคะ พี่ๆที่ยัง ตัดสินใจว่าจะเรียนหลักสูตรไหนดี หลักสูตรนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ถูกไหมคะอาจารย์
ก็คงดีทุกหลักสูตรแหละครับ
<laughs> ค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์ว่ามาเรียนหลักสูตรนี้นะคะ มันได้ความรู้นอกจากเรื่องของ ความมั่นคงหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจแล้วที่สำคัญคือค่ะ คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างรุ่นแล้วก็สู่รุ่นต่อไปที่อาจารย์พยายามจะสร้างตรงนี้ที่เป็นเชิงสัญลักษณ์นะคะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านคงได้รู้จักกับหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง SML มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้รายการ เวลาของรายการคิดเพื่อชาติหมดลงแล้วกับผมต้องขอขอบคุณพลโทมนัสแถบทองรองผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารความมั่นคง สำหรับผู้บริหารระดับสูงสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และคุณเกศี จันทราประภาวัฒน์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามควอลิตี้ แบรนด์จำกัด ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการ มาให้สาระความรู้แนวคิดประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ ท่านผู้ชมสามารถ ติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21:00 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 และรับชมย้อนหลัง ได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์พร้อมด้วยพลโทมนัสแถบทองและคุณเกศี จันทราประภาวัฒน์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ